เอาละครับกราบสวัสดีครับผมนะครับวันนี้พบกับผมเช่นเคยครับกับช่อง เอทีมินิฟาร์ม นะพี่น้อง นี่คือไข่ตั๊กแตนที่เราเก็บมาจากคลิปที่แล้วนะครับ นี่เราก็ เมื่อเก็บมาแล้วก็ เดี๋ยวไข่เขาจะเสื่อม คุณภาพไปเราก็ต้องทำการ ทำให้เขาฟักนะครับนี่เพื่อ จะได้ไม่ เสียเปอร์เซ็นต์ในการฟัก เราก็เตรียมภาชนะเลยครับนี่ นะครับ ซื้อมาอันนี้กล่องหนึ่งนี่ก็ แค่ราคา20 บาทครับผม แล้วก็ทำการเจาะรูนะครับเจาะรูเพื่อระบายอากาศนี่ เจาะให้ประมาณนี้นะเหล็กแหลมๆลนไฟจีเลยครับ นี่ไข่ขีดครึ่งนะครับนี่ครับไข่1 ขีดครึ่งนะที่เฮาสิมา อัดเข้าไปในภาชนะนี่นะ นี่เฮาก็เตรียมทรายนะครับทรายก็ เป็นทรายที่ร่อนแล้วนะครับฆ่าเชื้อเรียบร้อยนะ โดยการผ่านความร้อนมาอย่างดีนะอันนี้ก็ผสมน้ำชุ่มๆประมาณนึง ใส่ ตักใส่เลยนะครับ ตักใส่ให้ได้ระดับ นี่ ที่เรา ต้องการโอ้ยแนวตักอย่างดีเลยวะเนี่ย มันเฮ็ดกับข้าวโลด <laughs> พอเล่นให้หน่อยวะ สิได้ประมาณนี้เกลี่ยให้ทั่วนะครับ อันนี้มันสิสูงๆในจังน้อยก็บ่เป็นหยังดอก นี่เราก็ใส่ขวดนะครับ อัดให้แน่นๆเลย ที่อัดให้แน่นๆนี่ก็เพราะว่าป้องกัน เวลาไข่ตั๊กแตนฟักไข่ออกจากไข่นะครับเขาสิบ่ได้มุดลงไป ข้างล่าง ให้เขาโผล่ขึ้นมาทางกาบขุยมะพร้าว อัดแน่นๆเลย บ่พอก็ใส่อีก ฟุบ ของเรามีเยอะ นี่ ปราศจากหนอนทรายแน่นอนครับเพราะว่าเราขัวเรียบร้อยแล้วทราย ใส่ลงไป หนาๆจักหน่อยนึง นี่ไข่นะครับนี่ครับไข่ เรา เก็บมาแล้วเราก็ชั่งกิโลไว้แล้วครับเราก็มา วางลงเลย ไข่ก็บ่ค่อยงามเนาะ ไข่รอบ ครั้งแรกนะครับที่เก็บไข่นี่ เราบ่ได้ขายไข่นะครับช่วงนี้บ่มีคนซื้อเลยบ่ได้ขายนะ เราก็ วางเรียงเลยครับห้ามซ้อนกันเด้อ เรียงลงไป นี่เราเลี้ยงเสร็จเรียบร้อยนะครับ อาจสิ หนาไปนิดนึงนะ ขีดกว่าๆนี่โอ้โหเต็ม ไข่บ่งามปานใดครับก็เลยเลี้ยงยากจักหน่อยไข่สั้นๆมาที่นี่ต่อมาครับ ขุยมะพร้าวนะครับ อันนี้ลวกน้ำร้อนมาแล้วนะครับ ไข่ใดบ่ลวกก็ซ้ำแต่ผมลวกฆ่าเชื้อทุกอย่างนะ นี่เราก็เลยต้องมาฆ่าเชื้อทุกสิ่งทุกอย่างเลย ตั้งแต่ทรายจนถึงขุยมะพร้าวนะครับ อันนี้ลวกเอาแล้วก็ให้มันแห้งๆแล้วก็ใส่น้ำหมาดๆนะ ทีนี้เราก็มา วางลงเลยนะครับ บ่ต้องกดแห้งเด้อพี่น้อง วาง สักประมาณหนึ่งบ่ต้องหนา พอให้น้องตั๊กแตนเขาขึ้นมาได้ โอ้ย ทุกวิธี ทุกขั้นตอนครับโอ้โห ประคับประคองอย่างดีเลยนะ สิเกิดส่ำใดถ้ามาเบิ่งกันเด้อบัดนี้เด้อ นี่ใส่ข้าวใส่ลงไปอีก ความชื้นต้องเหมาะสมนะครับกับการฟัก เสร็จแล้วรอนะครับ อันนี้มันซุ่มๆอยู่ถ้าว่ามันแห้งเราก็ใส่ฟอกกี้หดน้ำเอานะ เสร็จเรียบร้อยเราก็ ปิดฝาให้เรียบร้อยนะครับ ส่ำนี้แหละเสร็จ เอาไปขายหรือว่าเก็บไว้เพาะเองก็ได้ครับผมนี่โอเคครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ